X-51A Waverider อาวุธความเร็วเหนือเสียงของสหรัฐอเมริกา ในโลกยุคใหม่ที่การแข่งขันทางการทหารทวีความรุนแรงขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งเทคโนโลยีอาวุธความเร็วเหนือเสียง Hypersonic Weapons ได้กลายเป็นสมรภูมิสำคัญที่หลายประเทศพยายามครอบครอง และหนึ่งในโครงการที่ถูกจับตามองมากที่สุดคือ X-51A Waverider ขีปนาวุธทดลองของสหรัฐอเมริกาที่ถูกพัฒนาขึ้น เพื่อพิสูจน์ความเป็นไปได้ของการใช้งานอาวุธความเร็วเหนือเสียงในสนามรบจริง ที่มาของโครงการ โครงการ X-51A เริ่มต้นขึ้นในช่วงปี 2000 โดยความร่วมมือระหว่างกองทัพอากาศสหรัฐ US Air Force Boeing และ DARPA ซึ่งมีเป้าหมายในการพัฒนาขีปนาวุธที่สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดมากกว่า Mach 5 หรือมากกว่า 6,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วระดับนี้ทำให้อาวุธสามารถเจาะระบบป้องกันทางอากาศของศัตรูได้อย่างยากยิ่ง และเข้าถึงเป้าหมายได้ภายในเวลาไม่กี่นาที ชื่อ Waverider มาจากหลักการออกแบบที่ให้ขีปนาวุธใช้คลื่นกระแทก Shockwave ที่เกิดจากการบินด้วยความเร็วสูงมาช่วยเพิ่มแรงยก และลดแรงต้านทำให้สามารถเคลื่อนที่ด้วยประสิทธิภาพสูงสุด เทคโนโลยีหัวใจหลัก Scramjet Engine สิ่งที่ทำให้ X-51A แตกต่างจากขีปนาวุธทั่วไปคือการใช้ Scramjet Engine Supersonic Combustion Ramjet เครื่องยนต์ชนิดพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อทำงานในสภาวะความเร็วเหนือเสียง เครื่องยนต์ Scramjet จะไม่ใช้ใบพัดเหมือนเครื่องยนต์เจ็ตทั่วไป แต่จะอาศัยความเร็วมหาศาลของตัวขีปนาวุธเอง เพื่ออัดอากาศเข้าสู่ห้องเผาไหม้ จากนั้นจึงผสมกับเชื้อเพลิงและจุดระเบิดข้อได้เปรียบคือ สามารถรักษาความเร็วระดับ Mach 5 ขึ้นไปได้นาน โดยไม่ต้องพึ่งพาเชื้อเพลิงจรวดขนาดใหญ่ นี่คือก้าวกระโดดครั้งสำคัญในเทคโนโลยีการบินที่หลายประเทศต่างก็พยายามแข่งขันเพื่อครอบครอง การทดสอบที่ท้าทาย X-51A ได้รับการทดสอบบินจริงหลายครั้งในช่วงปี 2010-2013 โดยในการทดสอบครั้งแรกเมื่อปี 2010 ขีปนาวุธสามารถบินด้วยความเร็วเหนือ Mach 5 ได้นานกว่า 200 วินาทีถือเป็นสถิติที่โดดเด่นในขณะนั้น อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกการทดสอบที่ประสบความสำเร็จหลายครั้งขีปนาวุธล้มเหลว เนื่องจากปัญหาทางเทคนิค เช่น การจุดติดของเครื่องยนต์ Scramjet หรือการควบคุมทิศทางในความเร็วสูงสุดแต่ถึงอย่างนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็ถือเป็นหลักฐานสำคัญว่าเทคโนโลยีนี้สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้จริง ศักยภาพด้านการรบ หาก X-51A หรือเทคโนโลยีที่สืบทอดจากมันถูกนำมาใช้งานจริงมันจะกลายเป็นอาวุธที่ยากจะป้องกันที่สุดในโลก เนื่องจากความเร็วเหนือเสียงทำให้แทบไม่มีระบบป้องกันใดๆ ที่สามารถสกัดได้ทันเวลา ขีปนาวุธลักษณะนี้สามารถใช้โจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นฐานทัพศูนย์บัญชาการ หรือเรือรบขนาดใหญ่ โดยสามารถเข้าถึงเป้าหมายภายในเวลาไม่กี่นาที หลังจากถูกยิงออกไปความเร็วสูง ยังช่วยลดโอกาสในการถูกตรวจจับล่วงหน้าอีกด้วย การแข่งขันของมหาอำนาจ แม้ว่าโครงการ X-51A จะถูกยุติการทดสอบไปแล้วในปี 2013 แต่ประสบการณ์และความรู้ที่ได้จากการพัฒนานี้ได้ถูกถ่ายทอดไปยังโครงการใหม่ๆ ของสหรัฐอเมริกา เช่น Hypersonic Attack Cruise Missile HACM และ ARW LAUNCHED Rapid Response Weapon ในขณะเดียวกันรัสเซียก็ได้เปิดตัวคินเซอร์และวันกาที่สามารถทำความเร็วเหนือ Mach 10 ส่วนจีนเองก็กำลังพัฒนา DF-17 ที่ใช้หัวรบความเร็วเหนือเสียงเช่นกันนี่คือการแข่งขันระดับโลกที่กำลังเขย่าเวทีความมั่นคงระหว่างประเทศ ความท้าทายและข้อจำกัด ถึงแม้เทคโนโลยี Scramjet จะเปิดประตู